นี่นะคะ คุณหนึ่ง RC กำลังฉีดยาคุมนะคะหญ้าที่จะปลูกใหม่แปลงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเอ่อฉีดตอนนี้พ่อขูดที่ไว้ให้ละ แล้วก็กำลังฉีดยาคุม ยาคุมนี่คือยาคุมที่สิ่งสิ่งแปลกปลอมที่ไม่ใช่หญ้ามาเลเซียนะคะ ก็คือจะจะฉีดเอาไว้เพื่อคุมไม่ให้เขาขึ้น ก็คือไม่ให้เขาขึ้นเยอะกว่าเดิม แล้วก็ถามว่ามันจะหมดไหมมันไม่หมดแน่นอน เพราะว่ามันมากับตามน้ำเวลาเรารดน้ำเอ่อเมล็ดหญ้าหรือดอกหญ้าอะไรเงี้ย มันก็จะมาลงพื้นดิน มันก็จะทำให้อ่าหญ้ามันโตขึ้นอีกเหมือนเดิม แต่เราก็พอสักประมาณสิบ สิบวันสิบห้าวันหรือ หรือยี่สิบวันเนี่ย มันก็จะขึ้นขึ้นมา เราก็จะมาฉีดอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะเราจะมาแซะหญ้ากันนะคะ อันนี้เราฉีดไว้เนี่ยเราจะทิ้งระยะไว้ประมาณสัก สี่ห้าวัน พอหลังจากนั้นเราก็จะปลูก ปลูกมาเลเซีย เริ่มปลูกมาเลเซีย อันนี้เราก็จะสั่งพันธุ์หญ้ามาจากกรุงเทพนะคะ เพราะว่าหญ้าที่นู่นเขาจะมีดินเลน มันทำให้หญ้าเนี่ย เขียวแล้วก็ติดง่ายติดเร็ว เวลาเราหว่านปุ๋ยหรืออะไรไปเนี่ย เขาจะกินปุ๋ย มันจะทำให้หญ้าโตเร็ว ถ้า ถ้าหญ้าโตเร็วเนี่ย เราก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยน้อยลง อย่างปกติเราอาจจะเป็นสักเดือนหรือหรือเดือนครึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยจะ แต่อันนี้มันก็อยู่วิธีการดูแลของเราด้วย อย่างเช่น อ่า เราต้องตัดใบใส่ปุ๋ย อย่างเงี้ย อันเนี้ยเรา เรา เราปลูกมาได้เกือบยี่สิบวันละ อันนี้เราตัดใบไปรอบนึงแล้วค่ะ เรา เราเหลือตัดใบอีกประมาณสามรอบ แล้วก็เราก็จะขายได้นะคะ มันก็จะเป็นแผ่นแน่นสวยเลย ใครสนใจก็ติดต่อได้นะจ๊ะ ที่เพจไร่หญ้าสุนทรสาขา RC หรือว่าทาง inbox ของหนึ่งเครื่องบิน RC กำแพงเพชร หรือว่าแก้วใจ หรือเบอร์เบอร์ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สาม หก สอง สาม ห้า เก้า หก หก ค่ะ